โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด Follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม James Ch TV หรือในโลที่ว่าเจมมิลเลอร์นั่นเองทุกคนนะ ใช่แล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ในประเทศที่เราอยู่กันตลอดนั่นเองนั่นก็คือ DYS CITY นั่นเองนะครับทุกคน โอเค แล้วคือในวันนี้ผมก็ได้กลับมา MTA แล้วนะ หลังจากที่ผมได้หายไปเนิ่นนานมาก นานราวๆแบบเป็นอาทิตย์ถ้าทุกคนสังเกตใน MTA ทุกคนจะไม่เจอผมเลย แม้แต่วันเดียว ใช่แล้วเนื่องจากผมติดธุระและผมไม่ได้แจ้งทุกคน ถูกต้องนั่นแหละ โอเค ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยแล้วกัน Let's go man
1 hour later.
โอเคนะทุกคนเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเนาะเพราะว่าในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆที่พี่ไบร์ทได้ทำการเพิ่มเข้ามานะครับทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แค่จะมาดูเฉยๆว่ามันอันเนี้ยมันอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เท่าเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่เราอันนี้แล้วกัน อันนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มีเหมือนเดิมแฟชั่นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราไม่มีโทเค็นแรก โอเค สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือสิ่งนี้เลยทุกคน นี่เลยทุกคน นี่เลย นี่เลย แทบจะยืนคู่กันอะทุกคน เจ๋ง เจ๋งเลย นี่ โอเค แคปรูปไว้ โอเค ก็จากที่ดูมาอัปเดตแฟชั่นใช่ไหมครับทุกคน อัปเดตแฟชั่นใช่ไหม รู้สึกเหมือนจะอัปเดตแฟชั่น แต่ไม่รู้อยู่ไหน อ่ะ อ๋อ นี่เปล่า นี่ไง อัปเดตแฟชั่น ทั้งหมด 4 ตัว เชี่ย ตัวนี้ อุ้ย ขอโทษครับทุกคน ที่อุทาน อันนี้ผมต้องจัดเว้ย ไม่ได้แล้วป่ะ นี่ทุกคน มันโคตรโดนเลยอะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ โอ้ย ก็ใครที่สนใจที่อยากแลกก็สามารถมาแลกได้ที่จุดหน้าตลาดนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนการหาโทเค็นเนาะ ตามที่ผมดูมา ก็เปิดไว้ที่กระเป๋าทุกคน on 1ชั่วโมงจะได้เป็นโทเค็นตัวเนี้ย on ชั่วโมงที่2จะเป็นตัวเนี้ยนั่นก็คือ on อย่างละ1ชั่วโมง ชั่วโมงที่3จะเป็นตัวนี้ ใช่แล้ว ถ้าตามหลักการถ้าผม ถ้าไม่พูดตามหลักการผมเนาะ ก็คือสุ่มโทเค็นนั่นแหละ มันหมายถึงการสุ่มโทเค็น อันนี้คือไม่แน่ใจ ในความคิดผมอะผมเห็นแม่งมันมาเป็น 1 2 3 อย่างเงี้ย แต่ทุกคนอาจจะมาแบบเป็น 1 2 แล้วมา 3 โทเค็นที่หายากที่สุดสำหรับผมก็คือนี่เลย ตัวเนี้ย ยากมาก โทเค็น S เนี่ย ยากมาก โทเค็น D กับ Y ทุกคนสังเกตดู 39 29 11 What the fuck man มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับทุกคน ก็อัปเดตน่าจะมีประมาณนี้เนาะ เอ้ยผมลืมมาทำอัปเดตอันก่อนๆเลย ทุกคนน่าจะไม่อยากรู้ละ ใครที่อยากรู้อัปเดตก่อนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง คลิป เดี๋ยวผมมาทำให้ เนาะ อัปเดตคร่าวๆคือ มี เขาเรียกว่า วิทยุตัวใหม่ วิทยุใหม่ก็คือเปลี่ยน skin วิทยุตัวใหม่ ก็ skin สำหรับพรีเมียมนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ใช่แล้ว สินค้าไม่มีเพิ่มมาใหม่ น่าประมาณนั้น ใครที่สนใจเลี้ยงแมวก็สามารถไปเลี้ยงได้เนาะ แต่ว่าไม่ใช่ผม ขี้เกียจไม่เลี้ยง เอ้ย แต่ไม่แน่ใจ อาจจะไปเลี้ยงก็ได้ แก้เหงาอะไรเงี้ย โอเค ก็จะมีประมาณนี้แล้วทุกคนเนาะ คลิปนี้อาจจะมาช้า เอ้ย มาเร็วดีจบเร็วเนาะ ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่า <laughs> เขา อุ้ย โคตรเท่เลยอ่ะ เฮ้ย โคตรเท่เลย เกินไปบูเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะทุกคนว่า มันเป็นยังไง ถ้าผมใส่ผมเฟี้ยวแน่เลย เฟี้ยวมากๆแน่ เดี๋ยวรอดูทุกคน ก็ตู้บาร์ไม่มีใครเลยเหรอ เป็นไปได้ไงอ่ะ ปกติต้องมีเนาะ เอ้ย จริงเปล่า เออ ไม่มีว่ะ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะทุกคนนะ ก็ขอลาไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้มันก็มีแค่นี้แหละ มันก็มีแค่อัปเดตแฟชั่นไม่กี่ตัวเอง อัปเดตแฟชั่น DBS เนาะ ไม่กี่ตัว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บมา แล้วรถกูไปไหนแล้วน่ะ อยู่นั่นได้ไงวะ What the fuck